I dream of a life where we don't have to fight and the monster inside can stay sleeping. Yes, and these feelings and these
เป็นสิ่งที่ว่าบ้าบอมากเลยครับที่ว่าดิสนีย์ทำกับ Jeremy Renner ขนาดนี้ครับประเด็นคือในข่าวล่าสุดเนี่ยครับ Jeremy Renner ครับปฏิเสธที่ว่าจะกลับมาใน Hawkeye ซีซั่น2ครับเพราะว่าครับดิสนีย์ครับเขาเพียงแต่ว่าอยากจะจ่ายค่าตัวสำหรับ Jeremy Renner แค่ครึ่งหนึ่งเองครับ แล้วก็ครับโดยที่ว่า Jeremy Renner ได้ข้อเสนอในนี้มาครับไม่แฟร์สำหรับเขาครับแล้วเขาก็ปฏิเสธเนี่ยครับ หลายคนเขาน่าจะเข้าใจครับทำไมเขาปฏิเสธเนี่ยครับ แล้วก็ถ้ามาคิดดูดีๆครับ Jeremy Renner ครับเขาเป็นนักแสดงที่ว่าไม่ได้เล็กๆเลยนะเขาเป็นนักแสดงที่ว่ามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นนักแสดงที่ดีด้วยครับแต่ละเรื่องที่ว่าเขาแสดงนะครับเช่นนะครับ Wind River ครับ Hurt Locker ครับเป็นหนังที่ว่าผมชอบมากเลยครับเช่น Hurt Locker ครับ favorite หนังของผมเลยครับ แล้วก็ครับนอกจากนั้นนะครับ Jeremy Renner ครับโดยที่ว่าเขาแสดงเป็น Hawkeye ตั้งแต่ MCU Phase 1เลยครับรู้สึกว่าเขาในหนังเรื่องของ Thor ภาคหนึ่งครับ แล้วก็ ใน Avengers Phase 1ถึงปัจจุบันเนี่ยครับ เขาอะครับดิสนีย์ครับเขาน่าจะ take care เขามากดีกว่านี้มากกว่าขึ้นนะครับความจริงแล้วครับ แต่ว่าโดยที่ว่าเขาได้ข้อเสนอเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมดิสนีย์ทำกับเขาแบบนี้ครับแล้วก็ครับความจริงแล้วครับถ้าสมมติเรามาเปรียบเทียบนะครับอย่างเช่น นักแสดงคนอื่นนะครับแล้วก็ character คนอื่นใน MCU ครับอย่างเช่นBlack Widow ครับHulk ของ Edward Norton นะครับแล้วก็ Captain America Iron Man นะครับ Ant-Man ด้วยครับแต่ละคนเนี่ยเขามีหนังของเขาเองด้วยส่วนครับ แต่ว่าถึงปัจจุบันเนี่ยครับเราไม่มีหนัง Hawkeye เลยครับเพียงแต่ว่าแค่มี Disney Plus Series เองครับ Hawkeye Series นะครับใน Disney Plus นะครับเป็นสิ่งที่ว่าบ้าบอมากเลยครับแล้วก็ผมเองครับรอที่ว่าจะ สักวันหนึ่งจะมีหนัง Hawkeye สักทีนึงครับแต่ว่าโอเคนั้นเป็นแค่ในฝันอย่างเดียวครับไม่รู้ว่าทำไม ดิสนีย์ทำกับ Jeremy Renner ขนาดนี้เขาไม่เข้าใจจริงๆเลยครับ แต่ว่าครับ มันเป็นสิ่งที่ว่าเสียดายมากเลยครับที่ว่าเขาโดนแบบนี้ครับแล้วก็เหมือนว่าครับHawkeye ซีซั่น2ครับก็จะถ่ายต่อด้วยครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มี Jeremy Renner ครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีแค่ Kate Bishop อย่างเดียวครับที่ว่าจะเป็นmain character ในซีรีส์นี้ครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้ครับในซีรีส์เนี่ยครับจะมี Barney Barton ปรากฏมาด้วยครับ Barney Barton นะครับเป็นพี่ชายของ Clint Barton นะครับใน comic book ครับเขามีความสามารถคล้ายๆเหมือนความจริงแล้วเหมือนกันเลยครับคล้ายๆเหมือน Clint Barton นะครับ Hawkeye เลยครับ แล้วโดยที่ว่า หนังมันมี story แบบนี้ครับความจริงต้องมี Hawkeye เลยครับเพราะว่า Barney Barton Clint Barton นะครับเป็นพี่น้องกันนะครับ มันไม่ make sense เลยที่ว่าจะมีแค่ Kate Bishop อย่างเดียวครับ แล้วถ้าถามผมจริงอะผมไม่ค่อยจะอินไม่ค่อยจะชอบ Kate Bishop เท่าไหร่ครับประมาณนี้เขาเป็น character ที่ว่าโอเคตลกดีอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าระหว่าง Kate Bishop แล้วก็ Hawkeye ครับผมเลือก Hawkeye ดีกว่าครับ Jeremy Renner Hawkeye ครับ อย่าอันนี้เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่ว่าได้มาเนี่ยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ว่ามาดูคอนเทนต์ของผมครับ แล้วก็ฝากไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ